สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าหัว หางปลาตัวนี้นะครับ วิธีเข้าหัวนะครับ ก็ต้องมีคีมนี่นะครับ หรือว่า คีมแบบไหนก็ได้นะครับ ที่มี ฟันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ บางรุ่นก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับบางรุ่นก็จะมีตรงนี้หรือตรงนี้ตรงนี้เป็นที่ปอกสายนะครับ หรือว่าปอกตัวนี้ก็ได้ครับปอกสาย ตัวนี้นะครับ ร้านทุกอย่าง20 บาทก็มีนะครับ หางปลาตัวนี้นะครับ ตัวละ5 บาทนะครับ วิธีเข้านะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ ตอนแรกนะครับ เราก็ปอกสายไฟนะครับ ปอกสายไฟให้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เราก็ให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ ใส่ล็อกที่2นะครับ อันนี้เป็นล็อกที่1นะครับ นี่ล็อกที่2นะครับ ตัวนี้เอาไว้ล็อกสายไฟเลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ท่อหดก่อนนะครับ อันนี้เป็นท่อหดนะครับ เม็ดละ20 บาท 30 บาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เอาหางปลาใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ท่อหดก็เอาใส่เข้าไปในสายไฟเลยครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาคีมของเรานะครับ มาย้ำนะครับ วิธีการย้ำนะครับ ให้หงายขึ้นนะครับ แล้วก็เอาตรงส่วนที่มันโค้งนะครับ ส่วนที่มันโค้งนี่นะครับ เอาใส่นะครับ เอาใส่ข้างบนนะครับ ให้มันอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย ปล่อยมือไม่ได้นะครับ ต้องจับสายไว้นะครับ ถ้าไม่งั้นสายมันจะหลุดนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็หนีบลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ อันที่สองนะครับ เราจะล็อกสายไฟไว้นะครับ ไม่ให้มันหลุดนะครับ เหมือนกันนะครับ หนีบเหมือนกันเลยนะครับ หนีบเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ล็อกสายไฟไว้ไม่ให้มันหลุด โอเคไหมครับ แล้วก็เอาท่อหดนะครับ สวมเข้าไป แล้วก็ ไดร์ร้อนเป่านะครับ หรือไม่ก็ไฟแช็กเป่านะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ